นางสาวปานีชาวสวนแพรค่ะ ชื่อเล่นชื่อพี่น้อย เป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์กสบพัฒนานะคะ ก่อนหน้านี้คือเราอยู่กันเป็นชุมชน แล้วก็ล้ำลงไปในคลอง ซึ่งเราอยู่กันแบบผิดกฎหมายค่ะ แล้วทีนี้หลังจากที่ปีน้ำท่วมปี 54 ก็ได้มีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาแจ้งเราว่าจะขอเวนคืนที่ดิน ทีเนี้ยพช.เข้ามาให้คำปรึกษาให้มาอธิบายให้ชาวบ้านได้รับรู้รับฟังว่าเราจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันยังไงด้านที่อยู่อาศัย ได้อาศัยอยู่ที่เดิม แล้วก็อยู่กันแบบถูกกฎหมายไม่ผิดกฎหมายอีกต่อไป แล้วหลังจากที่เรารวมตัวตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มออมทรัพย์ แล้วก็จัดตั้งสหกรณ์เราก็ได้มีการวางแผนว่าเราจะสร้างบ้านกันแบบไหนเพื่อแบ่งปันที่อยู่อาศัยกัน คือก็จะมีคนที่อยู่ในคลอง ก็คือต้องขึ้นมาอยู่ข้างบนบก ก็มาจัดระเบียบที่อยู่อาศัยกันใหม่